นี่นะครับว่าวแม่ลูกขนาดร้อยสิบซมนะครับลายธงชาติครับ test ผ่านเรียบร้อยครับ แต่พอดีวันนี้มา test ตรงถนนนะครับ เลยจะไม่ค่อยได้ยินเสียงสนูนะครับ ขนาดร้อยหนึ่งร้อยสิบซมนะครับ test ผ่านเรียบร้อยครับ แบบใส่หางนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงช่วง เดี๋ยวจะลองปล่อยหน่อยนะปล่อยปล่อยยาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงช่วงเอาว่าวลงนะครับ ขอไปถ่ายใกล้ก็ได้ ช่วงสาวลงนะครับ จะพอได้ยินเสียงสนูอยู่ครับ อันนี้จะเป็นแบบนิ่งนะครับ ไม่ใส่มากครับ เป็นสไตล์นิ่งๆครับ ขึ้นโอเคแล้วครับ test เดียวผ่านครับตัวนี้ เดี๋ยวจะดึงลงมาให้ดูนะครับ รถตุกมาพอดี เดี๋ยวปล่อยก่อนนะครับ ช่วงนี้รถรถตุกมาพอดีเสียงโคตรดัง เอานะครับ ก็มาลองฟังเสียงกันครับ เดี๋ยวจะดึง โอ้โห ตรงหัวเลยครับ อ่า โอเคครับ